สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูหมากผู้หมากเมียนะครับ มาเจอไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ต้นหมากผู้หมากเมีย นี่นะครับ ต้นปกติของเขานะครับ ต้นปกติ ใบสีเขียว ขอบสีชมพูนะครับ แต่ที่ได้ทำคลิปครับ นี่ครับ มาเจอต้นนี้นะครับเมื่อวาน โอ้ยโอ้ย ดูนะครับ สวยนะครับ ดูใต้ใบของเขานะครับ สวยมากต้นนี้ มีอยู่ 4-5 ต้นนะครับ แต่ใบเขาจะลายลายอยู่ต้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะด่างไหมแบบนี้ แต่ความคิดผมว่าน่าจะด่างนะครับ สวยงามมาก ดูนะครับ ต้นของเขา หรือว่าจะเป็นลาย กลายมาจากต้นสีเขียวก็ไม่รู้นะครับ แต่สวยมาก ดู หรือว่าใครเคยเลี้ยงไอ้หมากผู้หมากเมีย ที่มีลายแบบนี้ก็แนะนำคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ต้นปกติที่ไม่มีลายเขาก็มีนะครับ ต้นที่มีลายก็มีอยู่ต้นเดียว ดูความลาย ความด่างของเขานะครับ ทะลุใต้ใบด้านล่างเลย สวยด้วยนะครับ ขอฝากช่องแล้วก็ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเผื่อจะมีอะไร ดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ได้ดูกันนะครับ ผมก็ขอจบคลิปแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ